สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องของสาวไทย แม่ลูกคู่หนึ่ง เสียผัวให้ลูกเพราะไว้ใจสามี ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของสาวไทยคนหนึ่งที่อายุมากกว่าฝรั่งเกือบสิบปี แต่เขาก็มีความรักใคร่ปรองดองกันมาตั้งนานแล้วทุกคนจนเขาได้แต่งงานกัน และได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศ แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าเขามีลูกสาวอยู่คนเดียว ก็ห่วงลูกสาวเป็นอย่างยิ่ง ลูกสาวก็มีแฟนอันนู้นอันนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ มีงานมีการทำก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ด้วยความที่เออแม่เป็นห่วง ก็เลยทำเรื่องให้ลูกสาวไปเรียนที่ต่างประเทศ เพราะว่าเด็กมันโตแล้วทุกคน ลูกสาวนี่โตแล้วอายุยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบต้นๆไม่สามารถที่จะเอ่อทำเรื่องติดตามสามีเอ่อแต่ติดตามแม่ได้หรืออะไรได้ จะหาแฟนฝรั่งให้ให้ลูกสาวหรือก็มันก็ไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นก็เลยทำเรื่องเอาลูกสาวมาเรียนก่อนในต่างประเทศ การที่เอาลูกสาวมาเรียน ลูกสาวก็โอเคยินยอมกระดิกระดาได้ไปอยู่ต่างประเทศนะทุกคน แต่พอมาเข้าจริง ๆ การที่มาเรียนภาษาที่นี่อันนี้เรื่องเกิดที่เยอรมันนะคะ เรียนภาษาเยอรมันมันไม่ใช่ง่าย แล้วกับการที่ว่าเออน้องเขาเคยใช้ชีวิตแต่ละล้าอยู่ในประเทศไทยมีเพื่อนมีฝูงมากมายอยากกินอะไรได้กินอยากไปไหนได้ไปเดี๋ยวไปกินร้านอาหารเดี๋ยวไปกินตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งมาใช้ชีวิตในเยอรมันเนี่ยเด็กอ่ะเขามีความรู้สึกเด็กสาวคนนี้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาติดคุก สาเหตุเพราะว่ามันจะไปกินอาหารตรงนู้นตรงนี้อยากจะไปกินร้านอาหารอันนู้นอันนี้ก็ไม่ได้ มันต้องใช้ชีวิตปกติเหมือนคนเยอรมันเขาใช้กัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่นี่มันก็สูง เขาไม่มีใครหรอกที่เขาเออโอ้ยวันนี้หิวไปกินร้านอาหารโอ้ยพรุ่งนี้หิวไปกินร้านนู้นมะรืนหิวไปกินร้านนี้ มันไม่ได้เหมือนประเทศไทย แล้วมันไม่ได้เดินออกไปหน้าปากซอย เจอก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้เดินออกไปหน้าปากซอย เจอผัดกะเพราไม่ได้เดินออกไปหน้าปากซอย เจอไก่ เค เอฟ ซี หรือว่าไปในห้างไปกินฟาสต์ฟู้ดอาหารเยอะแยะนี่นี่พูดถึงในอาหารที่ว่าราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่นะแต่ในที่ที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง อืมซึ่งแม่ก็พยายามที่จะสรรหามาทำให้ลูกกิน เอาใจลูกอะทุกคน แต่ลูกสาวก็ไม่ได้เข้าใจแม่ เรื่องภาษาก็คือการที่มาใหม่ๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นภาษาอะไรมากมาย สื่อสารกับคนอื่นก็ไม่ได้อย่างใจ แต่นี่ใจอะทุกคน ใจมันเคย คนเรามันเคยใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยอย่างสุขสบาย แม่ส่งเงินให้ใช้อันนู้นอันนี้ พอมาอยู่ต่างประเทศจริง ๆ มันทำแบบนั้นไม่ได้ มันทำแบบนั้นไม่ได้ แม่ก็พยายามจะหล่อหลอมลูกสาวว่าเออนี่ใช้ชีวิตต่างประเทศเขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะอันนั้นนะอย่างนี้นะ ลูกรับไม่ได้ มันก็เกิดการกดดัน ทั้งเรื่องภาษา ทั้งเรื่องเอ่อการใช้ชีวิตอยู่คือ เอาตรงๆ ถ้าถามพี่นะ ลูกสาวเนี่ยไม่ได้มีคิดว่าในความคิดของลูกสาวคิดว่าการอยู่เมืองนอกนี้ใช้ชีวิตเลิศหรูหิ้วกระเป๋าเออมีราคาแต่งตัวสวยไปเดินช้อปปิ้งไปวันๆคือไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ยมันต้องต่อสู้เว้ยมันต้องเดินไปโรงเรียนมันต้องเออห่ออาหารไปกินห่อน้ำไปกินคือไม่ได้คิดเรื่องแบบนี้คิดแต่เรื่องเลิศหรูอยากกินอะไรก็ได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ฝัน ก็มีการแบบ ต่อต้านกับแม่ตัวเองมากขึ้นการต่อต้านมันก็มีทะเลาะกันทั้งเรื่องภาษาเรื่องอะไรแม่ก็อยากให้ลูกเป็นภาษาเพราะว่าการที่ทำเรื่องมาเรียน เขาก็จะมีกำหนดการว่าเออวีซ่าที่ได้มาเรียนเนี่ยจะต้องเรียนถึงขั้นนั้นขั้นนี้ถ้ามันไม่ถึงขั้นหรือเรียนไม่จบหรือเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีก็จะต้องโดนส่งกลับเมื่อวีซ่าหมดเขาก็ไม่ต่อให้อันนี้เป็นเรื่องที่เออประเทศเยอรมันมันมันเป็นแบบนี้ทุกคนไม่มีใครหรอกถ้าเธอจะอุ้ยเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเธอไม่เรียนเขาก็ยังให้วีซ่าเรียนภาษากับเธออยู่นั่นมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ คราวนี้ไอ้การที่แม่กดดันลูกมากๆด่าลูกมากๆเอะอะโวยวายใส่ลูกบางทีก็เผลอตีลูกบ้าง คนที่เข้าไปปลอบใจลูกก็คือสามี แรกๆแม่ก็ว่าเออแบบว่าลูกสาวกับสามีเข้ากันได้ก็คือว่าไม่ต้องห่วงเรื่องแบบนี้กลัวอย่างเดียวว่าลูกสาวเออสามีจะรับลูกสาวไม่ได้แล้วไม่ให้อยู่ในบ้านให้แยกไปอยู่ข้างนอกแม่กลัวเรื่องแบบนี้ แต่เนื่องในเมื่อว่าแม่เป็นคนด่าลูกสาวว่าลูกสาวเออแล้วเออสามีก็จะเป็นคนเข้าอกเข้าใจพยายามที่จะสอนภาษาลูกสาวเราพยายามที่จะเอ่อปลอบใจลูกสาวเราพยายามให้กำลังใจลูกสาวเราพยายามพูดภาษากับลูกสาวเรา แต่ แม่ก็ไม่ได้คิดถึงว่าเอ๊ะมันจะล่อแหลมเกินไปไหมว่าเออกับการที่ลูกสาวเราเนี่ยจิตใจก็บอบช้ำคือใจมันไม่พร้อมที่จะอยู่ที่นี่แต่มีใครสักคนที่เข้ามา ให้กำลังใจอันนู้นอันนี้ไม่ได้ห่วงเอ๊ะมันอาจจะมีการผูกพันอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่าแม่ก็ไม่ได้คิดตรงนี้ ถึงวันหนึ่ง ที่แม่จับได้ ว่าช่วงหลังๆลูกสาวไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับว่าต้องเดินไปโรงเรียนต้องขึ้นรถเมล์บางทีรถเมล์ไม่วิ่งไปสายไปอะไรคือธรรมดาแล้วลูกจะปัญหานี้ตลอดจะเอะอะโวยวายไม่อยากอยู่ ช่วงหลังๆไม่เป็น แม่ก็เออเอ๊ะลูกคงจะดีขึ้น แต่แม่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสามีเป็นคนพาลูกสาวไปส่งที่โรงเรียนแทบทุกวัน โดยที่ไม่ได้ไปส่งจากหน้าบ้านตัวเองแต่ก็ไปนัดเจอตรงนู้นตรงนี้ตอนเย็นเอ่อตอนบ่ายเลิกงานมาเอ่อเลิกเรียนพอเขาเลิกเรียนปุ๊บ แทนที่จะกลับบ้านเขาก็บอกเขาไปดูหนังสือกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างกลับมาบ้านพร้อมกับสามีแทบทุกวัน ก็แม่ก็เออ คิดว่าก็โอเคละคันอันนี้เราก็ไม่ต้องมาเครียดเพราะว่าลูกสาวก็ได้คุยกับสามีก็คือได้ฝึกภาษาไปในตัวแล้วหลังจากเลิกเรียนลูกสาวก็ไปเอออยู่ตามห้องสมุดบ้างเออตามร้านหนังสือบ้างกับเพื่อน เออคืออยากให้ลูกมีสังคมฝรั่ง แต่สิ่งที่แม่คิดมันผิด ลูกไม่ได้มีสังคมกับฝรั่งมากมายแต่ลูกมีสังคมกับผัวเรานี่แหละเออกับผัวเรานี่แหละแล้วตอนนี้เรื่องมันมาแดงขึ้น เมื่อแม่รับรู้ว่าสามีตัวเองกับลูกตัวเองอ่ะเกิดไม่ปกติกันเกิดขึ้น แม่ก็เลยคิดว่าจะส่งลูกส่งลูกสาวกลับประเทศไทย ตอนนี้ลูกสาวก็ไม่อยากกลับแล้วค่ะนี้อ่าไม่อยากกลับแล้ว คือไม่รู้ว่าเขามีอะไรลึกซึ้งกันหรือไม่ แต่แม่ก็พอเริ่มรู้แม่ก็อยากจะตัดไฟแต่ต้นลม ก็บอกลูกว่างั้นก็กลับไปอยู่ประเทศไทยเถอะถ้าไม่อยากเรียนเดี๋ยวแม่จะส่งเสียไปแม่ไม่ได้พูดนะคะว่าฉันรู้แล้วว่าเธอเนี่ยเออไปกับผัวฉันอย่างนั้นอย่างนี้หรือเธอมันไม่ผิดปกติกับผัวฉันคือถ้าพูดไปเดี๋ยวกลัวกลัวลูกสาวจะน้อยใจเสียใจและกลัวลูกสาวจะว่าเราหึงผัวซึ่งคนเป็นแม่ก็อายอ่ะอายที่จะพูดเรื่องแบบนี้กับลูกก็เลยคิดว่าเออเธอก็กลับไปอยู่ประเทศไทยแล้วกันในเมื่อเธอไม่อยากอยู่ที่นี่เดี๋ยวฉันจะส่งเสียเงินทองให้เธอเองจนกว่าเธอจะได้งานทำแล้วก็เออจนกว่าเธอจะเออยืนด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยลูกสาวก็ฟังแต่ไม่ทำก็แม่ก็พยายามถามจะเอายังไงจะกลับเลยไหมเพราะวีซ่าก็เออเหลืออีกครึ่งปีวีซ่าเหลืออีกหกเดือนทุกคนแต่ว่าแม่มีความรู้สึกแปลกๆก็เลยอยากให้ลูกกลับก่อนลูกก็บอกยังไม่กลับหรอกยังเรียนไม่จบก็อยากให้เรียนอยากเรียนก่อนลูกก็ทางไปทางนู้นแต่ในความรู้สึกของแม่ทำไมลูกไม่สนิทสนมกับฝรั่งอื่นหรือเพื่อนในห้องเยอะแยะมากมายทำไมต้องสนิทสนมกับสามีของแม่แต่แม่ก็ไม่กล้าพูดกลัวลูกจะว่าแม่หึงด้วยความที่ว่าคิดแบบนั้นก็เลยคุยกับสามีตัวเองคุยกับสามีตัวเองอะเธอฉันคิดว่าเธอกับลูกสาวฉันเนี่ยมันจะใกล้ชิดกันเกินคำว่าพ่อเลี้ยงกับกับลูกเลี้ยงเกินไปซึ่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนี้กันแล้วก็เธอไม่จำเป็นต้องไปรับไปส่งลูกสาวฉันหรอกลูกสาวฉันโตแล้วเธอไม่จำเป็นที่ต้อง support เขาเออนั่งสอนหนังสือสอนภาษากันยันสามทุ่มสี่ทุ่มทุกวันก่อนเข้านอนคือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเขามีสังคมของเขาเราจะต้องปล่อยให้ลูกเราอะไปพบปะเพื่อนฝูงพบปะเพื่อนที่คุยภาษาเดียวภาษาเออประเทศเธอบ้างเพราะว่าเราจะมากักให้เขาคุยแต่พวกเราอยู่ในบ้านมันไม่ได้แล้วก็การที่ว่าเออคุยกันถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยถามอ้าวแล้วแม่ไม่อยู่เหรอแม่อยู่ค่ะแต่แม่ก็คือเวลาเขาคุยกันแม่จะนั่งเฝ้าตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเหมือนกับแบบเออผัวคือมองสายตาสามีออกอืมมองสายตาสามีออกแต่ก็คิดว่าลูกเราอาจจะมีความยับยั้งชั่งใจแต่สรุปแล้วเขาไม่ได้มีความยับยั้งชั่งใจห้ามเขามากๆกดดันมากๆที่จะส่งลูกสาวกลับประเทศไทยก็คราวนี้ฝรั่งเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้เขากลับไปแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปส่งเขาเองซึ่งเมียไม่ยอมนะคะแม่เนี่ยไม่ยอมให้สามีไปส่งลูกสาวที่ประเทศไทยทำไมต้องไปส่งเขาโตแล้วเขาสามารถจะกลับด้วยตัวเองได้สามีบอกถ้าไม่ให้เขาไปส่งงั้นก็ไม่ต้องให้ไปให้เรียนที่นี่จนให้จบถ้าจบแล้วอาจจะให้ต่อเอาเอาสบินดึมคือต่อวิชาชีพหรืออะไรต่อไปอีกคือแม่ก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้สามีเกิดอะไรขึ้นก็เลยถามตรงๆเขาบอกว่าเขามีความผูกพันกับลูกสาวเราและเขาได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว ฉันควรจะถอย หรือฉันควรจะทำอย่างไร ตอนนี้แม่อยู่ในห้วงที่ว่าเสียอกเสียใจกับเรื่องแบบนี้มาก แต่ก็คิดว่า ถ้าถามว่าแม่รักผู้ชายคนนี้มากไหม เขาไม่ได้รักผู้ชายคนนี้มากมาย การที่ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็คือรู้อยู่ว่าผู้ชายคนนี้อายุยังน้อย เออ แต่ก็มาทำงานทำการอยู่ที่นี่ หาเงินหาทองอยู่ที่นี่ ทำตัวให้ตัวเองมีฐานะ สร้างส่งเลี้ยง สร้าง เอ่อ ฐานะส่งเสียเลี้ยงครอบครัว แต่ถามว่ารักกันถึงขนาดว่า เออ ถ้าเขามีคนอื่นเราจะเสียใจไหม มันก็ไม่ได้เสียใจมาก ถ้าคนนั้นไม่ใช่ลูกสาวเรา พอเปิดอกคุยกัน จริง ๆ แล้วนะ เดี๋ยวขอแทรกนิดนึง จริง ๆ แม่ไม่ควรเปิดอกคุยกับสามีนะ เพราะการเปิดอกคุยเราเป็นผู้แพ้ เขาไม่เอาเราอยู่แล้ว เขาจะเอาลูกสาวเรา และลูกสาวเราก็ไม่ได้มีจิตใต้สำนึกที่จะคิดว่านี่คือผัวของแม่ ลูกสาวก็พร้อมที่จะอยู่แบบนี้ ส่วนแม่ก็ทำใจไม่ได้ ส่วนสามีก็บอกว่า เออ ถ้าเธอทำใจไม่ได้ เราก็ เออ อยู่กันแบบนี้ หรือไม่ เธอก็กลับไปอยู่ประเทศไทย ฉันจะส่งเสียเงินทองให้เธอเอง แต่ว่าเราไม่ต้องหย่ากัน หรือไม่ หรือเราจะหย่ากัน ก็แล้วแต่เธอ เพราะว่าจริง สามีถามว่า ถามสามีว่าเธอยังรักฉันอยู่ไหม สามีบอกว่ารัก แต่ก็รัก รักลูกสาวเธอด้วย ทุกคนความผิดตกอยู่ที่ใคร มันเป็นเรื่องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกความรักของแม่ กับลูกสาวที่ไม่มีจิตใต้สำนึก แย่งผัวแม่ อาจจะด้วยความใกล้ชิดหรือเผลอไผลไปหรืออะไรแล้วแต่ แต่ก็ไม่สมควรจะทำอย่างนี้ เอาน้องๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะ ใครที่มีลูกสาวแล้วเอาเข้ามาอยู่ในบ้าน เอาเข้ามาอยู่ในบ้านลูกสาวเป็นสาวเอาทำเรื่องมาเรียน ผู้หญิงไทยเมียฝรั่งหลายๆคนก็ทำเช่นนี้ พออยู่ไปนานๆแล้วจะทำเรื่องเอาลูกสาวมาเรียนมั่งอะไรมั่ง คืออยากให้ลูกบางทีก็อยากให้ลูกสาวมาหาผัวฝรั่ง แต่หาไปหามาจับพลัดจับผลูกลับได้ผัวเรา แล้วคราวนี้จะทำยังไง จะเลือกกลับประเทศไทย หรือว่าจะเลือกอยู่ต่อ จริงๆแล้วเอาความคิดพี่เลยนะ เราพลาดตั้งแต่ เอ่อ เอาลูกสาวมาแล้ว แต่เราดูแรกๆพอผัวเอาใจลูกสาวนี่เรากลับไปมีความสบายใจว่าผัวเข้ากับลูกสาวได้ จริงๆแล้วเราต้องระวังตั้งแต่ฝรั่งก็คือฝรั่ง ผู้ชายก็คือผู้ชาย ไม่ว่าชาติไหนมันก็เหมือนกันหมด แล้วเราจะรู้ไหมว่าลูกเรานิสัยส่วนตัวกับผู้ชายเป็นอย่างไร เราเป็นแม่เขากับเรา แม่กับลูกสาว มันก็อีกอย่างหนึ่ง เออ ส่วนเขามีนิสัยอย่างไรกับผู้ชายก็อีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเราจะไปไว้ใจเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เราไม่ได้สามารถรู้ลึกเรื่องของเขา เอาแบบนี้ ถ้าถามพี่นะ ก็หย่ากันเลยก็ได้ ถ้าหนู ถ้าน้องไม่มีความ เอ่อ คิดว่าอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้รักสามีมาก แต่ที่เสียใจเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นคือลูกสาวเรา จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ ไอ้จะไล่ลูกสาวกลับบ้าน ผัวเราก็คงจะต้องตามไปแน่ๆ เพราะท่าทางเขาผูกพันกันมาก และถ้าเกิดเราเลิกกันไป เราก็เจ็บช้ำน้ำใจ แล้วก็จะทำยังไงดี เลิกดีหรืออยู่ต่อ หรือว่าจะเอายังไงดี คือตอนนี้ เออใช้ชีวิตอยู่แบบนี้โดยแต่แต่จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้ผ่านมาแล้ว เออเกือบปีนะเขายังไม่ได้หย่ากัน เพียงแต่ว่าคนเป็นแม่เนี่ย เออได้ย้ายมาอยู่ข้างนอก คือแยกตัวออกมาอยู่ข้างนอก ลูกสาวกับเออสามีฝรั่ง อยู่ด้วยกัน คือได้ทำเรื่องทำวีซ่าเรียนต่อทำอะไร คือเขาก็ช่วยลูกก็มีอนาคตอะแต่เราอะ บอบช้ำไม่เลิก หัวใจก็เจ็บไม่เลิก ไม่รู้จะทำอย่างไรและจะไปต่อแบบนี้ หรือจะเอาอย่างไรดี เอาอย่างนี้เนาะสำหรับพี่พี่เป็นกำลังใจให้ เรื่องนี้มันไม่ได้หนูไม่ได้เกิดเป็นคนแรก ในต่างประเทศ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหลาย ๆ คน บางคนน่ะลูกสาวเผลอไผลไปมีอะไรกับพ่อเลี้ยง พอนานเข้านานเข้าไม่เอาพ่อเลี้ยงก็มี แต่เราเป็นแม่เนี่ย ในเมื่อเรารับไม่ได้ทำใจไม่ได้เราก็เลิกเถอะ อืมอย่า อย่าไปก็เท่านั้นแหละ แต่เราก็จดจำไว้ว่าลูกสาวเราเขาไม่ใช่ของเรา แล้วเขาก็ไม่ได้รักเราจริง ถ้ารักเราจริงเขาจะทำกับเราแบบนี้ไม่ได้เอาน้องๆที่เข้ามาฟังอย่าด่าอย่าว่ากัน เขาบอบช้ำอยู่กับเรื่องนี้ เขาเอาลูกสาวมาด้วยความรัก แต่เขาไม่รู้ว่าลูกสาวเขาจะทำกับเขาแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปด่าไปว่าเขา เพราะว่า เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดกับเขาเป็นคนแรก ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่เกิดในประเทศต่างประเทศเนี่ยเมียฝรั่งเนี่ยเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมาก แต่ไม่ได้เล่าสู่ให้กันฟัง เขามาเล่าเขาก็บอกว่า เอออย่าด่าว่าลูกเขามากยังไงเขาก็ยังเป็นแม่ แต่ในความรู้สึกเขาเขาก็มีความรู้สึกว่าลูกสาวเนรคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ